พบกันกับมิกและพี่ท็อปอีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาทำอะไรกันครับพี่ท็อป
เห็นหูฟังไหมฮะ เห็นหูฟังไหม เรามาดูหนัง เอ้ย ฟังเพลงประกอบ
ดู MV
เออ ใช่ ประกอบซีรีส์นะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไง เพราะว่าเราไม่เคยดูมาก่อน
เราเคยฟังเพลงกันมาแล้วครับ แต่ยังไม่เคยได้ดู
ใช่
MV ของเพลงกันเลย
ใช่
ไปดูกันเลยครับทุกคน
มาพร้อมกันลุย
โห เปิดด้วยคุณเอ็กซ์ว่ะ เซ็กซี่
เซ็กซี่ปะเฮ้ยนี่สีสวยมากเลยอะ
ก็
อุ้ยคนสวย
ตามเนื้อเรื่องเลย
ฉันสวยหรือเปล่า
สวย
แต่คุณหล่อนะ
เฮ้ยคุณก็หล่อ
เออเฮ้ยทำไมทั้งสวยทั้งหล่อ
หลาย feel จัด น่ารัก
ร้องไห้ไหมเนี่ย
ร้องไปแล้ว อู้ล้มล้มโอ้ เฮ้ยโห ไม่เห็นผมคุณทรงนี้มานานละ
ไม่เห็นเลย นี่
เฮ้ยโคตรหล่อ
ว่าจะได้รักกัน ว่าจะได้เป็นอย่างฝัน อย่าลืมมัน อย่าลืมฉันได้ไหม เธอ ผ่านกี่เรื่องราวที่ต้องเสียใจ
เฮ้ย เฮ้ย คุณปริน
ปรินจ้ะ
คุณปริน น้องซาน โหโคตรพ่อหนุ่มข้างรักอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
แค่มีเธออยู่กับฉัน จากนี้มันค
เฮ้ยสีสวย
สีสวยสีสวยสีสวยมาก
สีสวยมาก
น้ำตา ของความรักที่รินไหลมา ตั้งแต่วันนั้นกว่าจะได้รัก
หนักป่ะถามจริงมัน
ไม่
จะได้เป็นอย่าง
ไม่มันหนักเพราะมันยืนบนหินไง
อ่า
นี่คือเสียงเพล
ร้องไห้มา
ใจฉันมีเธอร้อยเรียงให้
น้องเฟิร์นเฮ้ยคุณเป็นคุณปรินคุณตึงจัดอะ
ตึงจริง สายตาเปลี่ยนเลย
มันไม่เหมือนมันแบบ
ทวิสนะทวิส
ใช่
ได้ไหม เธอ
อ๋อ
น่ารัก
ในความรู้สึก ยังคงชัดเจนใน
สายตาแบบ
คิดถึง มีเธออยู่
ผมว่า
ฝนไหม
ความซีนนี้สุดแล้ว
ฝนมันมาอย่างเงี้ย
เออ
บรู
อุ้ยเซ็กซี่นะเนี่ยเซ็กซี่นะ
คุณเ
ใส่เสื้อหน่อยไหม
มันคงไม่เป็นไร กี่หยดน้ำตา ของความรักที่รินไหลมา ตั้งแต่วันนั้นกว่าจะได้รักกันกว่าจะได้เป็นอย่าง
ภาพอย่างสวย action cam เฮ้ย อันนี้
อันนี้คือที่เราเลื่อน
อันเนี้ย ที่ล่วงจริง เฮ้ยภาพสวยมากโอ้โห มีช็อตเมื่อกี้สวยมาก
สวยสวย
มันคือช็อตท้ายที่คุณถ่ายตอนแบบ
ใช่
จะมืดแล้ว
โปรยโปรยดอกไม้
ว่าจะได้เป็นอย่างฝัน
ไม่ขนลุก
อย่าลืมฉันได้ไหม เธอ
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย อันนี้มัน spoil อยู่นะเนี่ย
อันนี้ spoil
อันนี้ spoil นะเนี่ย
spoil อยู่นะ spoil เยอะอยู่นะเอาจริง
ไม่เอาจริงถ้าดูแต่ MV อ่ะ ไม่รู้เว้ย
ว่ามันคือเราเรื่อง
ว่ามันคืออะไร
แต่เรารู้ไงแต่เรารู้หมดแล้ว
ใช่ แต่แต่ละช็อตที่เอามาเป็นแบบช็อตพิเศษทั้งนั้นเลยอะ
ใช่เนี่ยตบมือแล้วสำหรับ MV ผมรู้สึกว่า ตัวเพลงกับเนื้อเรื่องอ่ะมันค่อนข้างไปด้วยกันมากๆเลยอ่ะเราฟังแล้วเราดูอ่ะมันยิ่งเพลินตาแล้วเราทำให้เราอยากฟังอีกเนี่ยตอนนี้ผมยังอยากกลับไปดูซ้ำเลย
เหมือนกัน นี่อยากกลับไปย้อนแบบท่อนฮุกเยอะน้ำตาของความรักอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเป็นซีนที่แบบ หน้าเราแบบ
ใครที่ฟังเรารู้สึกยังไงก็คอมเมนต์บอกพวกผมด้วยนะ ผมอยากรู้เหมือนกันว่าความรู้สึกเดียวคล้ายๆกันไหมว่าอันหนึ่งเลยผมรู้สึกว่าแสงสวย เพลงเพราะแล้วก็คัดออกมาได้ smooth แล้วก็ล้อไปกับเพลงได้ดีมากครับ
แต่ละซีนที่ตัดเป็นซีนไฮไลท์ของซีรีส์เราเลย
ยังไงทุกก็ฝากทุกคนไปดู MV แล้วก็ฟังเพลงกี่หยดน้ำตาด้วยนะครับ บอกเลยว่าอิ่มเอมทั้งฟังเสียงเพลงและ MV แน่นอนครับ
แล้วก็ต้องขอบคุณพี่ซินทศพรด้วยนะครับ ที่มาร้องเพลงนี้ให้กับซีรีส์ของเราเพราะมาก
อย่าลืมไปดูซีรีส์ด้วยนะครับ ทุกๆเธอที่รักครับ